ทำกบยางสีเหลืองเลมอนให้ออกมาสีสดๆสวยๆอย่างนี้ มีวิธีทำยังไงตามไปดูในคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนาเป้หนึ่งเดียวนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำกบยางแบบกลับด้าน สีเหลืองเลมอน กันนะครับว่าทำแบบไหนให้สีเขาออกมาสวยสด แล้วก็ มีมิติ นะครับขั้นแรกเลยนะครับ ผมจะใช้สีดำในการทำตาเหยื่อก่อนนะครับ ผมก็จะใช้ไม้ ปลายแหลมจุ่มสีดำนะครับ แล้วก็ระบายลงไปที่ตาเหยื่อ ผมจะแต่งลูกตาเหยื่อไว้รอเลยนะครับก่อนที่เราจะไปจุ่มน้ำยางกัน ก็ระบายลงไปให้เต็มลูกตาของเหยื่อเลย ทั้งสองด้านนะครับ โอเคนะครับ เมื่อลูกตาเสร็จนะครับ ลูกตาเสร็จแล้ว ผมจะ ทำการ ระบายสีแดงนะครับ นะครับผมขอเติมลูกตาให้สวยๆก่อน เพราะว่าถ้าเราเติมสวยในรอบนี้แล้วนะครับมันก็จะได้สวยเลยนะครับ จะขอเติมให้สวยๆนิดๆ โอเค นะฮะเมื่อเราเติมลูกตาได้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมา ตกแต่ง ตรงครีบของเหยื่อ ด้วยสีแดงนะครับคือเราจะเน้นสี สีที่มันสดสด สดสดกว่าสีเหลืองเลมอนของเรานะเพื่อที่มันจะได้มาตัดกับ สีเหลืองเลมอนของเราจะได้ดูโดดเด่นนะครับผมก็จะใช้สีแดงระบาย ตรงครีบนะครับ มองเห็นไหมเนี่ยนะครับตรงครีบอย่างนี้นะ เลือกมาเลยครับ จุ่มสีแดงระบายไปเลย การแต่งสี กบยางแบบกลับด้านนะครับเราจะต้องแต่งไว้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะจุ่มเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปจุ่มแล้วแกะออกมาเสร็จแล้วค่อยมามาเขียนลายเหมือน เหมือนโมแบบธรรมดานะครับไม่ใช่นะอันนี้เราจะต้องเขียนลายไว้ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะนำไปจุ่มน้ำยางเลยนะครับ ต้องเขียนลวดลายไว้ก่อน ก็จะเขียนครีบทั้งสองด้านเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะได้สีแดงมาอย่างนี้นะตรงคลีบนะครับผมจากนั้นนะครับผมจะรอให้สีตัวนี้แห้ง แล้วก็มาเริ่มขั้นตอนต่อไปกัน โอเคครับนั่นนะ หลังจากที่ สีที่เราเขียนไว้รอบแรกมันแห้งเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไป เรามาทำการจุ่มลงไปในสีเหลืองเลมอนของเราเลยนะครับ จุ่มลงไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการสะบัดออกนิดหน่อยนะครับ สำหรับสีเหลืองเลมอนนะครับสำหรับสีเหลืองเลมอนอ่านานาท่านใด อยากรู้ว่าผมใช้ ตัวไหนนะครับ ใช้สีตัวไหน มาผสมกับยางพาราเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายคลิปนะครับ เราจุ่มสีสีเหลืองเลมอนเสร็จนะฮะเราก็มาจุ่มกับน้ำส้มสายชูของเรานะครับแล้วก็ ทิ้งไว้แห้งแล้วรอขั้นตอนต่อไปกัน ครับผม หลังจากที่ เราจุ่มสีเหลืองเลมอนของเราแล้วมันแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพามาจุ่มสีขาวกันเลยนะครับ ทำไมผมถึงพาจุ่มสีขาวนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามคลิปผมใน YouTube นะครับจะเห็นว่าถ้าผมทำพาทำกบยางสีดำ ผมจุ่มสีดำเสร็จผมจะไปจุ่มสีแดงผมจะไม่จุ่มสีขาวใช่ไหมครับ ถ้าทำสีแดงผมจะไปจุ่มสีส้มผมจะยังไม่จุ่มสีขาวแต่ ทำไมผมจุ่มสีเหลืองเลมอนแล้วผมถึงต้องมาจุ่มสีขาวเลยนะครับเพราะว่านะครับ สีขาวมันอะมันเป็นสีที่โทนสีที่จะอ่อนอ่อนที่สุด มันจะขับสีเหลืองเลมอนของเราให้มันสว่างออกมาได้นะครับถ้าเราไปจุ่มกับสีอื่นที่มันเข้มกว่านะครับ สีเหลืองเลมอนของเราจะจะหายไปมันจะเปล่งสีข้างในที่มันเข้มกว่าออกมานะครับเหตุผลที่เราต้องจุ่มสีขาวนะครับก็จุ่มกันเลยครับ เราจุ่มสีขาวกันอีกสองรอบครับ นะครับเวลาเราจุ่มสีขาวครบทั้งสามรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอให้แห้งสนิทเดี๋ยวจะพามาแกะดูกันว่าที่เราทำสวยงามขนาดไหน รอติดตามชมเลยครับ เมื่อเราทิ้งไว้จนแห้งสนิทแล้วนะครับเราก็มาทำการลอกดูกันนะครับว่าสีที่เราทำมาจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนไปลอกดูนะผมจะมาบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าสี ที่ผมใช้ มาผสมยางพาราเป็นสีประเภทไหนนะครับอันนี้นะครับที่ผมใช้นะครับเป็นสีสีน้ำโปสเตอร์นะครับสีน้ำโปสเตอร์ ก็ สีเหลืองสะท้อนแสงนะครับเอามาผสมกับน้ำยางพารา เนี่ยที่ผมใช้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วมันจะออกมาสวยสดงดงามนะครับมาดูกันเลยนะครับคราวนี้ ก็ทำการตัดกันเลยครับที่แรก ตัดเสร็จก็ดึงมานะครับ ดึงมาก็ทำการลอกมานะครับ จะลอกดูกันว่าจะสวยขนาดไหน ขั้นตอนขั้นตอนนี้คือลุ้นนะครับลุ้นสุดๆนะฮะนะเห็นออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ครับคอยดูนะครับว่าจะสวยขนาดไหน โอ้โหนะครับเนี่ยสีสดสวยงามมากเลยครับ อันนี้เป็นสีแดงที่เราวาดไปตอนแรกนะอันนี้เป็นลูกตาสีดำนะที่เราลงไว้ตอนแรก แต่มันจะสะท้อนแสงมาหน่อยนึงนะอ่าเนี่ยเนี่ยฮะเห็นไหม เขาจะสวยงามมากเลยนะครับ นี่ฮะก็เป็นเคล็ดลับการเขียนลายไอ้เขียนสีการเล่นสีอ่า ของกบยางแบบกลับด้านนะครับ เราจะทำสีเลมอนให้ออกมาสวย ก็ทำแบบที่ผม ทำไว้ในคลิปนี้นะฮะเพื่อนนำไปใช้ดูนะครับรับประกันสีที่เพื่อนๆต้องการจะออกมาสวยสดงดงามแน่นอนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับนานะ ที่กำลังทำกบยางอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม